สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชัยนุชราชชมพู เลขที่ 34ป 4/3 วันนี้จะมาประดิษฐ์ของเล่นมอเตอร์กันนะคะ อุปกรณ์ ชุดมอเตอร์ ใส่แบตเตอรี่ซื้อมานะคะ โครงรถของเล่นค่ะ เอากระดาษลังแข็งๆ และติดกระดาษให้สวยงาม 3 ชุดล้อ แล้วก็พัดลมเอามาจากของเล่นเก่านะคะ ต่อไปก็ถ่าน 2A แล้วก็กาวสองหน้าค่ะ แล้วก็กรรไกรแล้วก็สติกเกอร์ตกแต่งสวยงามค่ะ มาเริ่มประดิษฐ์กันเลยนะคะ ยัดตัวฐานเราจะทำตัวฐานกันก่อนนะคะ พอได้ฐานแล้วนะคะ เราก็จะต่อที่สำหรับวางมอเตอร์กันเลยค่ะ เราจะวางมอเตอร์ด้วยกาวสองหน้านะคะ เราก็ติดตั้งมอเตอร์เสร็จแล้วนะคะ ต้องให้ผู้ปกครองช่วยด้วยนิดนึง เพื่อไม่ให้สายไฟขาดค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาประกอบล้อกันนะคะ ต่อไปเราก็มาประกอบส่วนต่างๆ ที่เหลือให้เสร็จนะคะ ต่อไปพับเป็นอันสุดท้ายนะคะ ใส่แบตเตอรี่แล้วก็ตกแต่งรถกันก่อนนะคะ มาดูกันเลยนะคะว่าของเล่นที่เราประดิษฐ์เป็นยังไง สรุปความรู้ที่ได้จากการประดิษฐ์ของเล่นมอเตอร์ในครั้งนี้คือ แบตเตอรี่หรือถ่านได้แปลงเป็นพลังงานเคมีที่เก็บไว้ ให้เป็นพลังงานไฟฟ้าทำให้มอเตอร์ทำงาน เกิดเป็นพลังงานกล หมุนใบพัดทำให้เกิดเป็นพลังงานลม และพลังงานลมทำให้รถของเล่นเกิดการเคลื่อนที่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม